ทำอะไรกินพ่อ
แกงหน่อกับตำบักหุ่ง
ปิ้งไก่เหรออันนั้นน่ะ นี่แกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ นี่ปิ้งไก่ วันนี้เรากินข้าวที่ป่ากันนะคะ ดูสภาพแวดล้อมมีแต่ป่าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากินข้าวอยู่นาคือเก่านะคะ กับข้าววันนี้ก็มีหลายอย่างนะคะ ไม่รู้มากินหรือมาทำงานนะคะ อันนี้มีขนมจีนด้วย ขาดไม่ได้ มีแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้
นี่ดิ
มีกะเพรา มีปิ้งไก่ มากินด้วยกันนะคะ มีข้าวปุ้นแซ่บๆ กินแล้วก็นอนค่ะ นอนสัก 2 ชั่วโมงแล้วก็ลงไปเกี่ยวข้าว
เนาะ
ปลาแดกอะไรสิเนี่ย ปลาแดกมันใส่
เออ
แป้ง
แกงหน่อไม้
มาเอาปะ
ผัก
อันนี้ผัก
แกงใส่ปลาค่อ
พอพอ